ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
เฮ้ย
และครัวคุณต๋อยของเราในวันนี้สอนทำอาหาร ญี่ปุ่น
เฮ้ย
และญี่ปุ่นในวันนี้ร้านชื่อว่าซูชิทามะ
เฮ้ย
และในวันนี้เป็นญี่ปุ่นจริงๆเลย
ฮิโรชิมาเซ
พูดไทยยังพูดไม่ชัดเลยอันนี้ พูดไทยยังพูดไม่ชัดเลยกระแดะพูดญี่ปุ่น
อ้าว
ผมไม่ได้กระแดะเขาเชี่ยวมากๆคุณต้องอย่าลืมนะไอเราสามคนนี้อยู่ตรงนี้เราเชี่ยวแค่ไหน
ผมเก่งจริงๆนะครับ
ใช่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 
เราต้องยอมรับก่อนแต่วันนี้ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ท่านสำหรับ
เพราะเชี่ยวชาญเรื่องญี่ปุ่นจริง
เขาเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆมาทำไง
เขาก็เป็นญี่ปุ่นเลย
เขาญี่ปุ่นจริงๆเลยแล้วที่ทำเนี่ยที่ว่ามันเชี่ยวขนาดไหนเอางี้แล้วกันวันนี้เราจะสอนเมนูเป็นอุด้ง
ครับ
แต่เป็นอุด้งที่ชื่อว่า
อุด้งเมนไทโกะแล้วก็มันนากาอิโมะนี่
นี่ครับ
จะเป็นแบบนี้
อุด้งเนี่ยท่านผู้ชมเรารู้จักกันอยู่แล้วนี่เส้นอุด้งอย่างนี้ถูกต้องไหมเรารู้จักกันอยู่แล้วอย่างนี้อย่างนี้แต่ร้านนี้ทำเส้นอุด้งเอง
ฮ่าฮ่าเส้นนี้เส้นนี้
ทำเองทั้งหมด
เป็น
ตั้งแต่ต้นยันปลาย
ใช่ครับ ก็เป็นเส้นสดนะครับผมอยากจะเรียนคุณตอยอย่างงี้ว่านี่คืออุด้งเส้นแบบคนญี่ปุ่นไง
เดี๋ยวลิ้นเป็นอะไรนะเป็นลิ้นเป็นอะไรลิ้นเปี้ยอยู่ก็ลิ้นเปี้ย
แบบเรียนอันนี้ล้อเลียนเจ้าของเขาเลย
ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ออกไปเลยครับ
อ๋อ
ถ้าใครพูดไม่ชัดเนี่ยอาบอกก็ออกไปเลย
โอ้
ออกไปเลยออกไป
อันนี้เป็นอุด้งเส้นสดเลยครับอา
<laughs> ใช่ครับท่านผู้ชมเรามาดูด้วยกันมาดูด้วยกันผมมันภูมิใจมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่มันขายราคาไม่แพงขายราคาที่
ทำจากเครื่องแบบ ครับ หาเจอแล้ว
ใช
ดีอย่างเงี้ย่ เลยอยากให้ไปกินกันขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณประกายแก้วบุญเพ็งจากร้านซูชิทามะครับ
ครับ สวัสดีครับก็เรียนเชิญครับคุณเล็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่คุณพูดเหมือนคนญี่ปุ่นพูดไทยจริงๆเหมือนไหม
สวัสดีค่ะ <laughs> เหมือนค่ะ เหมือนค่ะ
แล้วเจ้าของก็นั่งเงี้ย
เหมือนนะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ท่านผู้ชมครับคุณเล็ก เป็นเจ้าของร้านซูชิทามะ
ใช่ค่ะ
ซูชิทามะอยู่ที่ไหน
ที่เดอะมอลล์บางแคชั้นหนึ่งค่ะเอ้ยชั้นจีค่ะ
อยู่เดอะมอลล์ ชั้นจีจำชั้นก็ผิดแล้วนะ
ค่ะ
อยู่ชั้นจีที่เดอะมอลล์บางแค
เดอะมอลล์บางแค
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีหลายสาขาก็เลยจำสับสน
ใช่
อ่า
นิดนึงค่ะ
ขายอะไร
มีขายซูชิค่ะ แล้วก็เมนูใหม่ที่เราอยากจะนำเสนอก็คือเมนูอุด้งเส้นสดค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วที่บอกมีหลายสาขาด้วยกันเนี่ยทั้งเราและทั้งแฟนช่วยกันดูมาก่อนแต่ร้านนี้เราดูเต็มๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แฟนเราจริงๆก็เป็นคน
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นแท้ๆเลย
ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นแท้ๆซึ่งวันนี้มาในรายการด้วยให้เกียรติมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยผู้ชายเสื้อสีดำที่เห็นนี่คือสามีนะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีกับกล้องนะครับสวัสดีครับส่วนที่เหลือนั้นไม่ใช่เลยนะครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานค่ะ
ส่วนที่ทีมงานครับล้อเล่นครับผม
ไม่ตอนนี้ตอนบ่ายแล้วต้องสวัสดีให้ถูกเวลาอ่ะ
เอาว่า
คอนนิจิวะ
ถูกไหมถูกไหม
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถูกไหมถ้าตอนเช้า
โอไฮโอ
โอไฮโอโกไซมัสค่ะ
ถ้าตอนเย็น
คอมบังวะค่ะ
คมบังวะ
ถ้าหลับไปแล้ว
อ๋อเมายังวะ
<laughs> โอยาซุมิค่ะ <laughs>
โอ้ยซาซูมิมีจริงๆหลับไปแล้ว
ใช่ใช่แบบเหมือนฝันดีนะคะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมคุณเก่งมากแต่ท่านผู้ชมจะได้พบกับความเก่งของแท้และของจริงวันนี้ เพราะร้านนี้นำเสนอสิ่งซึ่ง คือจานนี้ถูกไหม
โห
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า
อุด้งเมนไทโกะนะคะใส่มันนากาอิโมะค่ะ
มานากาอิโมะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่ก็คือ
เป็น
โซบะช่วยโชยุ
ซุปที่เป็นซุปเย็นที่ใส่ในอุด้งค่ะ
ใส่ลงไปในนี้แล้วก็ยังมี
สาหร่ายค่ะ
สาหร่ายนี่ทั้งหมดนี้ทั้งชุดนี้ราคา
300 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมไปกินญี่ปุ่นยังไม่ได้เลย
โอ้ ไม่ได้
300 บาทก็คือหมายความว่าประมาณ 1,000 เยน
ใช่
ไม่มีขายครับในญี่ปุ่นไม่มีอาหาร
ไม่มีทาง ถ้าสตาร์ทอย่างนี้ต้องมี 1,500 หรือ 1,800
ก็ประมาณน่าจะประมาณ 1,500 นะ
นั่นนะ
ในญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ไม่มีอาหารประมาณ 1,000 เยนนี่ขายอีกแล้วผมเพิ่งกลับมาจากนิโกะ
ใช่
อืม
ค่ะ
จริงๆนิโกะเนี่ยนะเป็นจังหวัดที่สวย
โอ้ยโอเคเขารู้เขารู้เขาโอ้โห
เดี๋ยว แหม เดี๋ยวปลายปีหนูก็ไปไม่ต้องคุยหรอก
โอ้โห
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นค่ะตอนนี้เราเสิร์ฟมาที่เมืองไทยแล้วค่ะ
ใช่
ดูพร้อมๆกันเลยครับกับการทำสดๆจากซูชิทามะกับอุด้งเมนไทโกะมันนาไคโมะนี่ครับ นี่ร้านของเขาที่ เดอะมอลล์
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์บางแคค่ะ
บางแคครับนี่เป็น corner อย่างนี้น่ารักมากนะครับนี่นะครับนี่คุณเล็กนะครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมดูกระบวนการมันยืดยาวมาก เริ่มจาก
อันนี้เกลือญี่ปุ่นนะคะ200
ครับ
กรัมค่ะแล้วใส่น้ำนะคะ
ครับ
2,000 ซีซีค่ะ
ครับ
ผสมให้เข้ากันนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดนี่เราจะใช้500 กรัมค่ะแล้วใช้แป้งมัน100 กรัมค่ะ
ครับ
ผสมให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราจะเทแป้งเข้าไปในเครื่องมิกค่ะ
ครับ นี่เป็นเครื่อง mix นะครับ
ใช้เวลา 6 นาทีในการทำค่ะเราจะ
ครับ
ค่อยๆเทน้ำเกลือนะคะ ผสมเข้าไปประมาณ 4 นาทีแล้วก็เทน้ำเกลือที่เหลือลงไปค่ะ
ครับน้ำเกลือใช้เยอะไหมครับ
น้ำเกลือนะคะก็ใช้ตามสัดส่วนของน้ำอะค่ะ
อ๋อครับผมอ้าวละครับหลังจากนั้นพอได้แป้งมาแล้วเอาไป
แล้วก็นำแป้งเข้าไปในตู้พลูฟ27
ตู้พรูฟ
องศา
ตู้พรูฟต้อง27องศาเท่านั้นนะท่านผู้ชมแล้วก็พรูฟอยู่นาน2ชั่วโมงเต็มๆหลังจากได้นั้นเอาแป้งออกมาเอาไปเข้าเครื่องกดแป้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอา
กดอย่างนี้ไหมบ่อยไหม
กดใช้เวลา 5 ครั้งค่ะทำแบบนี้ 5 ครั้งแต่เราจะต้อง
กด ซ้ำแล้วซ้ำอีกกลับนี่
ใช่ค่ะเราต้องพับ
พับอย่างนี้
แป้งค่ะ
5ครั้งด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เข้าเครื่องกดและท่านผู้ชมดูดีๆนะเครื่องที่เห็นทั้งหมดเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะเราสั่งมาจาก
ญี่ปุ่นค่ะ
นี่เห็นไหมญี่ปุ่นทั้งหมด
เป็นเครื่องที่เรานำเข้ามาเอง
นำเข้ามาจริงๆไม่ได้ทำในประเทศไทยทั้งหมดอย่างนี้ทำอยู่5ครั้งหลังจากนั้นจึงเอาแป้งมา
ค่ะ มาตัดให้เป็นชิ้นๆค่ะแล้วเราจะเอาเข้าตู้ไว้ชิลค่ะ
หั่น เป็นชิ้นๆขนาด เอาเข้าตู้ชิลอีก
ใช่ค่ะอีก 18 ชั่วโมงค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ส่วนเมื่อกี้นะฮะตอนนี้อีก18ชั่วโมงเต็มๆหลังจากนั้น18ชั่วโมงผ่านไปจึงเอาเข้ามาสู่เครื่อง
ใช่ค่ะ แล้ว เครื่องกดอีกรอบหนึ่งค่ะ
กดแป้งอีก 1ครั้ง อีกหนึ่งรอบนี่นะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาอันนี้คราวนี้กดกี่ที
กดครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวนี่
แล้วก็นำแป้งนะคะมารีดเป็นแผ่นบางๆค่ะ
มารีด นี่ครับ
แล้วโรยด้วยแป้งข้าวโพดแล้วก็แป้งมันนะคะแล้วหั่นเป็นเส้นๆค่ะ
นี่ครับ เข้าเครื่องเลยครับทุกเส้นจะเท่ากันหมดเพราะใช้เครื่องตัดเส้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็โรยแป้งไป
ใช่ค่ะ
เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกัน
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเอาน้ำเปล่ามา
ต่อไปเป็นน้ำซุปนะคะก็จะใช้น้ำเปล่าค่ะแล้วก็ปลาแห้งค่ะ
ครับ ปลาแห้ง
ใช่ค่ะแล้วเราต้มให้เดือดใช้เวลาประมาณ5นาทีค่ะแล้วเราก็กรองน้ำตัวนี้ค่ะ
เอาแต่น้ำคัตสึโอะไม่เอา
ใช่ค่ะ เพื่อให้หอมค่ะแล้วก็ผสมโชยุนะคะ700ซีซีค่ะ
ครับ ซึ่งโชยุก็เป็นสูตรของทางร้านผสมกับน้ำเมื่อสักครู่นี้แล้วก็แช่เย็นทั้งหมดไว้
ของเราค่ะ ค่ะ แช่ตู้เย็นค่ะ
นี่
ค่ะ ต่อไปเป็นมันนากาอิโมะนะคะเราก็จะปอกเปลือกค่ะให้สะอาดแล้วเราก็จะ
ครับ ครับ
ล้างด้วยน้ำเย็นจัดเลยนะคะแล้วเราก็ขูดค่ะให้เป็น
ครับ นี่
ละเอียดแบบนี้ค่ะ
มันจะออกมาเหนียวๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลวกเส้นอุด้งนะคะใช้เวลา9นาทีค่ะแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ
ครับ
เพื่อให้เส้นมันเหนียวนุ่มค่ะแล้วก็หนึบด้วยค่ะ
เหนียวนุ่ม ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ9 นาทีแล้วท่านผู้ชมฟังไม่ผิดแล้วจึงเอาไข่
ไข่ปลาเมนไทโกะค่ะมาผสมกับมัน
ซึ่งถ้าฝรั่งเรียกไข่ปลาคอสมาผสมกับอะไรครับ
ใช่ค่ะ ผสมกับมันนากาอิโมะค่ะ
เมื่อกี้น่ะแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่แล้วใส่หอม
ครับ
แล้วก็โปะด้วย
ไข่
ไข่ปลาเมนไทโกะนะคะ
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอา
ไข่ออนเซนค่ะโปะไว้แล้วก็สาหร่ายโรยข้างบนเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
ครับแล้วเวลาจะกินก็ต้องเอาน้ำซุป
น้ำซุป
บูทาเกะ
ใช่ค่ะน้ำซุปเย็นนี้ใส่เข้าไปเพื่อ
ใส่ลงไป นี่
ให้ ผสมกับเส้นแล้วอร่อยค่ะ
ใช่ครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย อุด้งเมนไทโกะมันนากาอิโมะจากซูชิทามะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋อแล้วก็ราดตรงนี้
ใส่ลงไปครับได้นะ
แล้วก็ตีให้เข้ากันเลย
แล้ว ก็คนให้เข้ากันค่ะ
ใช่ให้เข้ากันให้เข้ากัน
ให้น้ำกับตัวมันนะคะเข้ากัน อันนี้นะคะมันเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะชอบทานมากเลยค่ะตอนช่วงฤดูร้อนเพราะว่ามันจะออกฤทธิ์เย็นค่ะ
ใช่ ใช่
ช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วก็
อ๋องั้นแสดงว่านี้ก็คือเมนูฤดูร้อนที่กำลังจะถึงนี่เล่ย
ใช แล้วก็ไอ้ตัวมันนะคะที่มันมีความแบบ เหนียวเหนียวหนืดหนืดเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้ระบบย่อยของเราค่ะมัน
ใช่ มันมีไฟเบอร์สูงมาก
ใช่มันย่อยได้ดีแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยค่ะ
ใช่ ใช่
ชุ่มชื้น <chuckles>
อุ้ยเอาว่าเฉพาะตัวน้ำมันนะผมแอบกินน้ำเขามันไม่ได้เค็มมากเกินไปแล้วมันหอม หอมตัวปลาแห้งของเขาอ่ะอันนี้ดีเลยแล้วเย็นกันแบบ
ใช่ค่ะ
สองคนนี้ที่ทานกันไม่ใช่คนญี่ปุ่นเลยครับ
ครับ
นี่คนญี่ปุ่นแท้ๆอยู่นี่ครับ
โอ้โห อันนี้ทานแบบคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะถูกต้องเลยค่ะต้องทานแบบ
ถูกไหมครับ
เสียงดังๆค่ะ
ตัวเส้น
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
อร่อยมากครับ
เวลาคุณไปกินโซบะของเขาหรือเนี่ยอย่างอูด้งหรืออะไรเงี้ย
อุด้ง
คุณตดดังเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่านั่นแสดงถึงว่าร้านเขาทำอาหารอร่อยครับถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเฮ้ยอย่ากินเสียงดังสิเสียงมัน แต่คนญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้จริงๆครับ อร่อยมาก
เส้นมันจะเหนียวหนึบค่ะ
โหตัวเส้นเขาแข็งแรงมากคุณผู้ชมหมายถึงว่า
เพราะว่า
จริง
มันมีความเหนียวนะแล้วมันมีความหนึบแล้วมันมีความหนาที่พอดีเวลาคุณเคี้ยวอะฮะแล้วก็กับตัวน้ำโชยุที่มันราดลงไปข้างบนเนี่ยมันมีความเย็นเส้นเนี่ยมันมีเวลาดูดไม่ทันเพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยคุณซดมันเข้าไปด้วยความเร็วอย่างเงี้ย คุณก็ได้
น้ำนี่ก็เหมือนน้ำมันก็เหมือนน้ำโซบะเย็นอ่ะ
น้ำทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เหมือนกันทุกอย่าง
โหดีจังเลย
เชิญเลยครับเชิญคุณก่อนเลย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะบอกว่า
โอ้โห โซบะเส้นทำเองอ่ะ
จริงๆเส้นแบบทำเองแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยมัน ไม่ใช่กระแดะนะคุณผู้ชมแต่หนูชอบจริงเพราะว่า
ฮะ
คืออาหารญี่ปุ่นเนี่ยอร่อยจริงนะฮะโดยเฉพาะร้านนี้นะครับโตชิทามะนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อะไร
ได้ต่อเลยต่อเลย
เมนูนี้ครับคุณผู้ชมหนูอ่าน อะไรเขาเรียกอะไรอุด้งเมนไทโกะ
อุด้งเมนไทโกะ มันนากาอิโมะ
อุด้ง เมนไทโกะมันนายากิโมะ
นากาอิโมะ
นากาอิโมะ
ใช่ไหม
นากาอิโมะ
นากาอิโมะค่ะ
นี่จริงๆมันชื่อไม่ใช่จริงมันชื่อ
มันนายากิโมะ
คืออุด้งเมนไทโกะ
อุด้งเมนไทโกะแล้วก็นากาอิโมะ ไอ้คำว่ามันเนี่ยคือมัน
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุด้งมันไทโกะ
รู้
ใช่
อุด้งเมนไทโกะ
เมนไทโกะ
อุด้งเมนไทโกะ
นากาอิโมะ
นากาอิโมะนะครับผมรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม เป็นเพราะเราชอบด้วยแหละ
ไม่ใช่มันอร่อย
อร่อยด้วยแหละก็เราชอบเพราะมัน
ผมจะบอกอะไรให้นะ อะไรก็ตามที่เราชอบและอะไรก็ตามที่เราเคยกินแล้วมันดีแล้วทำไมมันเจอไม่ดีมีแต่โดนกับโดน
ฮะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ได้พูดเล่นแต่นี่มันอร่อยจริงๆ
ใช่ ถูก
อันนี้ที่คุณโกติกินจะเป็นเทมากิค่ะราคาหลักร้อยเองนะคะทำเหมือนโอมากาเสะเลยค่ะ
อร่อยมากครับ
ที่ร้านก็มีหลายเมนูค่ะมีซูชิมีโซบะด้วยแล้วก็มีข้าวด้งทะเลแล้วก็มีเป็นเซตก็มีค่ะถ้าใครอยากกินทั้งข้าวด้งแล้วก็อุด้งก็
เต็ม
โซบะเย็นนี่ชอบมาก
มีค่ะ
เอางี้นะผมตั้งใจจะพูดอย่างนี้ ถ้าท่านอยากกินโอด้งซึ่งทำเอง จริงๆมันไม่ได้มีทุกที่แต่นี่ลงทุนขนาดนี้แล้วทำเอง
อันนี้เป็นปลาได้
ก็ไปที่ซูชิทามะวันนี้ขอบคุณคุณประกายแก้วขอบคุณซูชิทามะขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ฮะ ด้งซีฟู้ด
ขอบคุณพวกคุณด้วยขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์ไปเอามาจากญี่ปุ่น นะครับเครื่องไม่ใช่บาท2 บาทนะครับเครื่องที่ทำไม่ใช่บาท2
ใช่
บาทนะครับ
ครับ
ลองไปกันดูความอร่อยรอท่านอยู่
ใช่ฮะ
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ประเภทของน้ำส้มสายชูนะครับและการนำไปใช้นะคุณผู้ชมครับน้ำส้มสายชูกลั่นเป็นน้ำส้มสายชูพื้นฐานที่มีราคาถูกประเภทหนึ่งก็คือเป็นน้ำส้มสายชูข้าวชนิดหนึ่งก็คือเป็นน้ำส้มสายชูหมักดอกมะพร้าวครับ
ถ้าอันนี้มาใส่อันนี้เรียกเติมขอเติมแล้วกัน
เติม สันคอหมูผัดเครื่องอั่วครับ มันเป็นการครีเอทีฟที่สุดยอดมากๆ
ต้องเคี้ยวสมุนไพรเข้าไปด้วย
ฟิวชั่นได้แบบลงตัวเป็นคนช่างคิดอ่ะ
อันนี้มันเท่จริงๆอ่ะเหมาไป 20,000
จริงหลักๆมาก มันบาท
เป็นไงฮะ
ได้สองตัวก็ไม่โดนสักตัว เฉียดยังไม่เฉียดเลย